There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight. Is no one on our side who's gonna help our souls tonight? No one here to. Look at the flick of that wrist. Look at the flick of that wrist.
ตัวอะไรวะเนี่ยโคตรน่ารักเลย เอาแล้วขอสวัสดีกับชาวยูทูบเบอร์เกมเมอร์และท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับช่องของ VC7 Channel วันนี้ก็อยู่เกม ห่านนะ มันคือห่าน ใช่ เกมห่านนั่นเอง อ่านชื่อภาษาอังกฤษไม่ออกขอไปนะโอเค เอ่อ แล้วมันให้เราทำอะไรเอ่ย คลิกซ้าย to move double click to run อ๋อ double click เพื่อวิ่ง อ้าว control เพื่อ ลอดช่อง อ๋อ โอเค โคตรเท่ คลิกขวา use to back งาบรองเท้าเหรอ ยังไง เอา นี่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  คลิกขวาฮึบ <laughs> มีความน่ารักในตัว เราไปไว้ไหนเอ่ย อ๋อ มีการวาง อ๋อ คือเก็บของระยะต่ำ โอเค ชอบตอนเดินดูเหมือนมันสายก้นนะ แล้วไงต่อ ไปกันเถอะเจ้าเป็ดน้อย อาหาร <laughs> นี่ได้เอ่ย โอ้ โห <laughs> นี่คือการ ที่ห่านจะ ปลด หนักแหละ เออ โอเค ลุย โคตรดอมแนมเลย Untitled Goose Game เพลงโคตร มีความแบบเอกลักษณ์มาก แซนด์วิช งาม อยากกินแซนด์วิช เฮ้ กด S ซูม ซูมนั่นละ อ๋อ นุ้ยซูมบอก โอ้ นั่นใครน่ะ เหมือนจะเป็นเจ้าของสวนนะ ทูดา เหมือนที่สิ่งที่ต้องทำ Get to the gate เหมือนเขาต้องทำอะไรสักอย่าง
What the fuck was that?
อ๋อ อ๋อ
Not up in here!
เขามาแล้วเขามาแล้ว แล้วเขาจะเปิดประตู ใช่ ลงขอนี่หน่อยนะ ขอวิทยุ ไม่ไร บายบายลุง บายบาย แต่ที่มีอะไรบ้าง โอ้ หนัก <laughs> เหมือนลูกบอลเลย เย้ เย้ วิ่งเล่นที่สวน ชอบความลากเลย <laughs> ลุงอย่ามายุ่ง ผมจะเอาไปรดน้ำต้นไม้ ลุง เก็ต <laughs> ทำไมลุงใจร้ายอย่างเงี้ย ย่องเข้าไปนะ วิ่งเข้าไปด้วยความเร็วแสง จากนั้นก็ ฉกเข้าไป ไปแล้ว คุณเจ ผมขอลุง ผมขอนะ ลุง <laughs> เจลุง ไปปล่อยดีวะ เออ ไม่ เอา แต่อะไรอ่ะโอ้ นี่เนี่ย <laughs> คำรามมึงที ข่าวเช้าวันนี้ ลุง วิทยุไหม ลุง <laughs> ผมเอาวิทยุมาให้ ไม่ต้องไล่กันเลยเนี่ย ฟังเพลงกันหน่อยก็ได้ลุงเนี่ย เพลงมันเลยเนี่ย เออ ไม่โยงกันไหน เอ้ยลุง ถ้าลุงตามมาผมจะโยนถ่วงน้ำนะลุง ลุง นี่เนี่ย ลุงกลัวน้ำเหรอ ลุงกุญแจ ของหนม ไปละเงี้ยว เราลุง เราเรียบสปีด ลุง อ้ากุญแจโน ขอบคุณความเร็วสูง ขอบคุณความเร็วสูงจากนี้ชนเลยหรือไม่ ฟึบ วางเข้าไป เข้าไปครับแต่วันนี้ นักแข่งสองท่าน น้องเป็ด น้องห่าน วี เอส ลุง ผู้มีอำนาจในการปกครองรัฐประเทศ ไปแล้วลุง ซ้ำทางของลุงหาย หาย อ่ะสิ อึ๊บ อึ๊บ มันยังไง ลุงเปิดหน่อย อึ๊บ ลุงจะมาตอนนี้ <laughs> ลุงถ้าลุงไม่แลกกันผมจะเอากุญแจไปทิ้ง ฮะ ท้ายลุงก็ไม่เห็นแล้ว ขอไม้นะลุง เย้ เอาไปทิ้งที่แม่น้ำนะฮะ อย่า Yeah let's go เจ้ เอาแซนด์วิชมาให้ลุง เอาบัว เอาอะไรนะ สูตรป้านาอาทำให้เลยเนี่ย ไม่สนใจป่ะ ต่อไปใส่ตรงปิ๊กนี้กันนะฮะ อ่ะ ตาดา แอปเปิ้ล เงียบ นี่ไงเราจะได้อันนี้นะ เอานักแบ็กเก็ต ก็คือตะกร้า แซนด์วิชของเรา เงียบ สองอัน เย้ แล้วก็มีวิทยุ แล้ววิทยุลงอยู่นู่น จะเอาลงมายังไง นี่ไง เจะ เราจะวิทยุไปด้วยนะ ใจเย็นนะลุง ขอยืมหน่อย แป๊บเดียวเองลุง ครับ โอเคแซนด์วิชเซเบอร์อันนี้ไม่เกี่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ผมเอามาแล้วไปเร็วความเร็วแสง ลุงจะเก็บวิทยุแล้วเนาะ ใจเย็นๆนะลุง นี่ของผมโอ้ย เอ่อขอบยังวะ ลุงของผมไปไหน ฮ่าฮ่า ลุงวิทยุของผม นี่เนี่ยลุงทิ้งจะมานี่ลุง ผมไม่รู้เข้าบ้านเนี่ย เงี้ยวฮ่า จังหวะนี้แหละซาร่าเรารีบไปเอาแครอทกลับมา แครอทของฉันน่ะมาอยู่ตรงนี้ ฮ่าฮ่าแครอทของผม พับปิก พับปิกคืออย่างวะ พับปิกคืออย่างลุง นี่คือของผมทั้งหมดนะ ลุงจะไปจริงดิ ไม่เอาหน่าลุง ขอหน่อยไม่ได้เหรอ อ๋อนี่ไง เอานี่ไปใช่ฟักทอง อือ ผมจะมีทะลุทางนี้นี่ไง ทีนี้ก็จะง่ายขึ้นเยอะ ต่อการมุดขโมย <laughs> เย้ ลากมานี่ เออลากมานี่ เย้ โอเคเหลือแค่เรดิโอ ลุงเอาวิทยุมาลุง นี่เนี่ยโอ้ย กุญแจอยู่นี่นะลุงลุงไม่เอาจริงดิ ง่า ขอนิดนึงนะลุงนะ ไปแล้วอุ้มตัวแฟชเงาฮ่าลุงขอนะ แย่ ครบแล้ว เมดเช็คและเมดแฮมเมอร์เช็ค ทำให้ลุงตกใจนั่นเอง To do list item อ่ะฮะลุง Come back to form the ability ลุง ดื้อลุงดื้อเหรอลุง ลุงดื้อลุงเออ มานี่ ลุง ลุงไม่เข้าใจจริงดิ มานี่เลยนะลุง หาย <laughs> กุญแจลุงหายดิ นี่ไงได้แล้วได้แล้ว เย้ <laughs> ห้ามหาร ลอง ตึก ตกใจหัวใจไปตาย เย้ เย้ ไปก่อนนะลุง ยู เย้ เย้ ครับเอาว่าขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่พวกเรานะผมสวัสดีผม VC7 ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันนะผม